ผมสร้าง Seven Eleven ส่วนตัวลับขนาดใหญ่ไว้ในสตูดิโอของผม ซึ่งแน่นอนว่ายังไม่มีใครรู้ ผมสร้างห้องนี้ขึ้นมาเพราะตอนนี้ผมทรมานกับการที่ต้องโดนบังคับลดน้ำหนักใช่มันจริงอยู่ที่น้ำหนักผมขึ้นไปถึง แปด กิโลแต่ปัจจุบันผมลดลงมา สี่ กิโลแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นบางครั้งผมก็ต้องการกินไฮโยเจลลี่บนไอศครีมเย็นๆเพราะมันคือของโปรดของผมแต่อเมจะคอยมาห้ามตลอด
เอากินอะไรอ่ะอุ้ยอยากกินมันอ้วนบอกไม่ให้กินเอาอันนี้ไปกินสลัดนี่แช่ไว้ก่อนโอ้ไม่ได้เลยลดน้ำหนักทำอะไรเนี่ยโอ้
ถ้าทุกคนคิดว่าแค่นี้เคร่งครัดของจริงมันยิ่งกว่านี้มาก แล้วรู้ไหมว่าผมจะทำอะไรในห้องนี้ ผมก็จะกินทุกอย่างที่ผมต้องการ และนี่ก็คือโลโก้ Seven Eleven ของเรา ไปไปไป ผมเดินทางมาถึง Seven Eleven ของจริงเพื่อหาของกินที่ต้องการจำนวนมาก และอีกคนที่ผมพามาด้วยนั่นก็คือบอส คนคนนี้คงไม่สนใจว่าผมว่าจะอ้วนหรือว่าจะผอมและที่สำคัญคือคงไม่ไปฟ้องพี่เมย์เหมือนกับหนูม่วงแน่นอน
ถูกต้องแล้วแหละ แล้วก็ไว้ใจได้เลย เพราะว่าคนเราเกิดมาอยากกินอะไร ต้องได้กิน
ไปกันเลย โอ้โห ว้าว นี่แหละคือสวรรค์ตามมา
บุกโตแน่นะ
โซนแรกที่ผมอยากมานี่ก็คือโซนที่ไฮโยเจลลี่จะลงในอนาคตแต่ว่าในละไฮโยเจลลี่อีกไม่นานจะลง Seven Eleven แล้วแต่ แต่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 ทุกคนเห็นนี่ไหม ว้าว อาเบไม่อยู่ ทำไมคนเราต้อง diet ด้วย มันมีของแบบนี้อยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอ
ในเซเว่นของเราควรจะมีเครื่องทำน้ำแข็งแล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆแบบนี้ กินอะไรดีวะ อันนี้แล้วกันกูเพิ่มพลังตอนเช้า หายสด
เฮ้ยบ้านเราเร็วเราต้องไปกันต่อ รู้ไหมว่าในเซเว่นมาซื้อแล้วมันก็ refill ได้ถ้าเกิดเรายังไม่จ่ายตังค์
กินกิน
ไปตรงนู้นแป๊บนึง เราจะเริ่มภารกิจกันเลยจับอะไรได้ซื้อให้หมดภายในหนึ่งนาที
สำหรับเปลี่ยนโอ้งั้นก็รออะไรอยู่เอาดีนาทีมันต้องรีบแล้วความฝันวัยเด็กชัดๆเลย เร็วเร็วเร็วหยิบมาให้หมดใส่ให้หมด
ความฝันวัยเด็กของเราเป็นจริงแล้ว
เอาให้หมดเร็วนะ
ไปดูตะกร้าพี่ก่อนผมเสียเวลาไปเล่นกับบอสผมต้องรีบแล้ว โอ้โห มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยโอ้โห ดูเหมือนว่าจะต้องออกมากันอีกรอบเพราะว่าลำพังเราสองคนเนี่ยคงขนของจำนวนมากขนาดนี้กลับไปไม่ไหวในรอบเดียวรู้งี้ผมน่าจะชวนมิสเตอร์ปืนและมิสเตอร์แป๊มมาด้วย
ทุกคนเข้าสู่วันที่สิบแปดแล้ว ลูกเหนื่อยไหม เหนื่อย ลูกขอกินน้ำด้วยหน่อยได้ไหม หนูไม่ สลัดกัน
ไปสู้
หลังจากที่เราไป 7-Eleven ผมก็ได้แรงบันดาลใจเพิ่มคือเราต้องมีตู้แช่น้ำและตู้แช่แข็งเราจึงสั่งมาเพื่อการนี้เรามีตู้แช่สำหรับแช่เนื้อแล้วเราก็มีตู้แช่สำหรับแช่ไอศครีมผมจะเอาไอศครีมมาให้เต็มไปหมดเลยว้าวมันเย็นมากและอีกจุดหนึ่งเรามีตู้แช่เรียบร้อยเรามีไปตรงนี้ผมสามารถใส่น้ำเข้าไปเยอะแยะมากมายหรือว่าจุดนี้ก็เยอะพอสมควรแต่จุดนี้บอสบอกว่าบอสต้องการที่จะนอนในนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง มันเย็นมากเลยโอ้อยู่ในเนี้ยโคตรดีเลยอยู่ตั้งคืนอะ
เออลอง ปิดให้หน่อยสิ
ดูนะอยู่ไหม เอาล่ะสินค้าชิ้นนี้จะมีราคาสามล้านบาทครับผม <laughs> ตู้เย็นมันเย็นดีมากเลยอะ
ฮ่าดูเหมือนว่าเราจะต้องไปซื้อของมาเพิ่มเติมแล้วแหละบอส
ใช่ผมว่ามันน่าจะไม่พอมีแค่เนี้ย
เออ
อะไร
อาเมโทรมา ฮะฮัลโหล
ฮัลโหลอาอูอาเมฟิตเนสเสร็จแล้วถ้าว่าจะไปซื้อสลัดเอาสลัดอะไรเอาสลัดอกไก่หรือว่าทูน่าหรือว่าป๊าป๊าจะกินน้ำเต้าหู้
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่ากินไข่ต้มไปแล้ว
เอาเหรอ
อ่าแต่กินแค่สองฟองเองนะ
งั้นเดี๋ยวอาเมไปกินสลัดแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวตอนเย็นไปวิ่งกันดีกว่า ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง โอเคโอเคแค่นี้แหละ
ดูเหมือนว่าใกล้จะถึงเวลาที่อเมจะกลับมาจากฟิตเนสเพื่อไม่ให้ความแตกผมต้องรีบทำให้เซเว่นของเราหายไปก่อนที่เพื่อนๆของเราเนี่ยจะมาเห็นโดยเฉพาะอเมจอมโหดที่นี่คือร้านของชำพี่เดนที่อยู่หน้าสตูดิโอของเรา มันจะมีร้านน้ำไว้ตรงนี้แต่ตรงนั้นเนี่ยเป็นร้านป้าข้างสตูร้านไอติมว่าจะไปตรงไหน
เอ่อผมว่าผมซื้อน้ำดีกว่า
งั้นพี่ไปซื้อไอติม เดี๋ยวขออันหนึ่งไป ว้าวมีไอติมเยอะแยะมากมายที่เราต้องการเลือกไอ้นี่มันเหมือนอะไรบางอย่างเหมือนอะไรบางอย่างทะลึ่ง เอาล่ะ รู้ไหมผมเป็นใคร
รู้ว่าเป็นหูจุน
อ้าวจนรู้นี่งั้นอย่าหือมีเท่าไหร่กวาดมาให้หมด ยากเลย เฮ้ยชิบหายแล้วเขาเรียกตำรวจ เราไปทั้งหมู่ที่เลยได้ไหมเนี่ย
โอ้โหอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะตู้ของผมใหญ่กว่าอีกอะ นี่โอ้ ไปหมดทุกสีมีทุกสีสันโอ้โหโอ้โหโอ้ถุงจะใส่ไม่พอโอ้อันนี้ของโปรดพี่อูมีทาเก้น
แม่ กินอะไรดีนะ ผู้คิดยากจังเลยกินอะไรก็ไม่อ้วนสักอย่างแน่ๆเลยอุ้ยมีแต่ fruit salad fruit salad ก็ต้องนี่เลยดูจะมีวิตามินสูงบอสกินอะไรเหรอ
ของผมทางนี้จะเป็นน้ำเครื่องดื่มหวานเย็น
อุ้ยหวานเย็นขนาดไหน
ดีแบบฉ่ำใจก็ดูแล้วกันว่ามันจะฉ่ำขนาดไหน
คลิปนี้กูจะบอกช่องไม่ทิ้งแน่นอนกู ใช่ โอ้โห
ไม่สนเรื่องน้ำตาลเพราะความหวานอยู่ในสายเลือด
ว้าวแซ่บบ่ แล้ว
อืมตรงนี้
ฮะ
คือเราต้องกินแบบนี้ไปอีกกี่วันวะเนี่ย
อีกหลายวันเลยเพราะว่าเราจะมีหุ่นเรียวเล็กอย่างนี้
แล้วเราก็จะได้มีคนชอบเยอะๆ
อ่ะเริ่มกินกินเยอะๆขาจะได้ไม่ใหญ่
โอ้โหแพงใจดำมากอันนี้ ว่าไหนหนูกินไฮเอ็นไฮได้ไหม
ได้เลยมาสั่งเลยน่ะ
พี่เลคนสวยค่ะ
หา
ขอทำมาเล่นหนึ่งแก้วค่ะ
ใช่ เอาไซส์ใหญ่เลยเนาะ ไซส์ใหญ่เลย
ได้
เราควรจะมียูนิฟอร์มบ้างไหมบอส
ถูกต้องเราจะได้เหมือนพนักงานไง เรียกว่าไปหนึ่งตัวโอ้
ตอนนี้เราเป็นพนักงาน 7-Eleven เต็มตัวกันแล้ว
อ่า
อยู่ในเซเว่นเราจะมีร้านค้าที่สามารถทำอาหารเมนูที่มันสดๆได้เพราะฉะนั้นด้านหลังคุณจะมีป้ายเมนูสักอย่างหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เออป้าไม่รู้อ้อขอโทษนะครับผมเออคุณลูกค้าสนใจรับดีๆครับผม
เอ้าถ้าเกิดคุณต้องมาเซเว่นของเราแล้วมันมี breakfast ให้กับคุณคุณจะรับอะไรดีครับคุณลูกค้าผมเอาเอ่อโดเนสโรเลมอิฟซัมควซินเลตัม หรือเรียกง่ายๆว่าขนมปังทาไข่
คืออะไรวะ โอ้โหโอเคได้เลยนะครับชิวๆเลย
โอเคครับ แต่งตั้งให้บอสเนี่ยเป็นพ่อค้าประจำ 7-Eleven เรา
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะ
ผมจะไปรอกินตรงนั้น
ตรงนี้นะครับผมจะเป็นมุมครัวของมิสเตอร์บอสนั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะทำขนมปังทาไข่วันนี้เราจะใช้ขนมปังเป็นขนมปังอ่ามันกูอยู่เซเว่นต่างประเทศไง
เดี๋ยวช่วยพี่ตอกไข่บอสปิ้ง
พี่ต้องไข่ผมปิ้งจบเลย
เปิดไฟเลยเอาล่ะเราเริ่มจากการตอกไข่กันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสมัครชนะของเราด้วย
มือเดียวก็เอาอยู่
โอ้นี่เราเชฟใหญ่ว้าวขนมปังวันนี้เราจะใช้เป็นขนมปัง butter
เฮ้ยมันหอมมากเลยอ่ะ
อร่อย
มันไหม้หรือยังดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนอ๋อร้อนร้อนร้อน
มันไหม้แล้ว
ไม่แล้ว
ใส่ไข่แล้ว
ว้าย ให้ตายเถอะ
ก็เยอะอยู่ นี่ไม่รู้
เอ
กินกันเองแล้วเกลียดพี่ไหมบอส
อ โอ้ไม่หลับ
เชื่อหรือเปล่า
ว้ายไป
มันไปแล้วเนี่ย
มันไม่ บอกไง
ไก่ย่างหาดาวหน้าปากซอย นี่ทุบ ทิ้งแม่งเลยนี่นมเว้ยน้ำพริกเผาเอาแม่ประนอม
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงไม่ไหวแล้วลงฟ้าไปไม่ไหวห่วงฟังจะไปไหน
เปิดประตูเราต้องเปิดประตู
เปิดประตูไม่ได้เดี๋ยวอะไรพี่อยู่ไหนไม่เห็นอะไรเลยบอสพี่ออกไปอะไรเดี๋ยวพี่เบย์แล้วเออ
มานี่บอสมาลองบอสบอสบอส
อากาศจะลอยในที่ต่ำ
บอสบอสบอสโอเคไหม
ใช่ออกซิเจนจะลอยในที่ต่ำผมจะปิดครัวแล้วนะผมจะไม่ขายต่อไปแล้ว
เราไปกินอะไรที่มันง่ายกว่านี้ดีกว่า
เออ
เราปิดร้านก่อน อดทนไว้แอนทำงานหรือเปล่าบอสหมอบไว้ตรงนี้มานี่บอสไว้
แอร์จะเย็นดี
โอ้โอ้
อย่าไปเลย
โอเคเรามีแอร์ผมต้องการแอร์โอ้ใช่เลย
อย่าคิดจะขึ้นไปเลยขานะ
โอ้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นโอ้ดีนะที่เราติดแอร์ไว้ใต้ดินนี้ไม่งั้นเราตายแน่สักพักหนึ่งมันจะดูดออกไปเราจะเย็นๆ
เราไปออกกำลังกายไปฟิตเนสมาเสร็จแล้วแต่ออกกำลังกายให้แขนย้วยเหมือนเดิม
แต่ข้างนอกร้อนมากเลยอ่ะ
ใช่
เราไปพักผ่อนข้างในก่อนไหม
ได้
ไปไปเรียกไปทาป๊าป๊าไปวิ่งเล่นกันไป
ไม่ได้ยินเสียงพี่เมย์มาด้วยนะอาจจะคิดไปเอง
ไม่รู้
โอ้
ตายหาแล้ว
มองเห็นผมไหมครับทุกคนโมตายแล้ว
ไม่อะ
มันฝันผมเป็นจริงเลยไฮโยเจลลี่ลงมาใน 7-Eleven เรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะจัด shelf ให้ 7-Eleven ของเราประกอบด้วยไฮโยเจลลี่สวยๆว้าวเรากินทั้งแถบเลยนะครับทุกคนแต่ว่า
มีไฮโยด้วยเหรอ
ใช่
วันนี้
ตามมาตรงนี้นิดนึงโอ้โห เราจะเติมอะไรดีอ่ะอ๋อมันเป็นแนวคอนเฟลกนี่หว่าอาหารเช้ามัวตัวนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ของน้อยไปเดี๋ยวเราต้องมาเติมนิดนึงมันเป็นพวกอาหารกระป๋องอ้าวแสดงว่ามานี่ก่อนเราควรจะเอาไข่อันนี้นะครับวางตรงนี้น่าจะเหมาะกว่า
แม่
perfect สุดๆเลยมีไอติมแล้วมีน้ำแล้ววัน เฮ้ยบอส มันกินไม่เลี่ยงเลยเห็นไหมทุกคนดูครับตัวอย่างที่ไม่ดีคุณทำมากับผมเนี่ยว่าคุณกินไม่รอผม
ผมไม่ได้กินใครเห็นผมกินผมจัดของอยู่พี่เห็นไหมเนี่ยผมเป็นพนักงานที่ดีเนี่ย
คุณมันแก่แล้วเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้
มันแก่แล้วจะแล้วได้ยังไง
ผมไม่ดีอันนี้ขนมนี้ไม่ดีไม่ผ่าน คิว ซี
ไปกินเกือบหมดแล้ว นั่นแสดงว่าไม่ได้กดอะไรเลยที่แบบกินแต่กดที่ไม่ชวน
อ้าว
งั้นก็กินเลย
เอาเล ย
อืม
สวรรค์
อืมไอ้พวกนี้เหรอมันจะอ้วนมันไม่อ้วนหรอก
แกะ ไม่มีทาง
แล้วเราไม่อ้วนยังไงมันก็ไม่อ้วน
ดูดูตรงนี้มีอีกเยอะเลย
โอ้โห
โอ้
ตายเถอะ
ยมีขนมอะไรน่ารักจังอะ
ช่วยกันฉีกก่อนขี้เกียจจัดแล้วอ่ะบอส
ก็น่ารักอะ ฮะ
เอางี้ไหม
เอาไง
เรามากินกันเลยดีไหม
ไปดิไปกดเลย ไปดิ
ไปหมดเลยเอาไปเยอะๆเลย
โอ้ เอาไป เอามาโอ้
กินยังไงให้หมดวะบอส
โห
เดี๋ยวมันจะไม่พอเอาเลยเนี่ยเอามาเอาเนี่ยเอามาเอาให้เลย
เอามาเลย กวาดเอามาให้หมด
เราต้องคิดเงินหรือเปล่า
โอ้โหเราต้องกินอีกเหรอแต่เป็นเราเราเป็นเจ้าของ
งั้นเราก็ฝากไว้หมดเลย
ความฝันนี่อยากกวาดลงทั้งเชลอย่างนี้แหละ
กินอะไรก่อนดี
ผมว่าแกะมันได้หมดเลย
โอ้ยหมดเลยเหรอปัจจุบันเรามีขนมเยอะแยะมากมายใน 7-Eleven นะครับของเรานะของเราย้ำว่าของเราไม่ว่าจะเป็นชีโต้ที่เขาก็มาติดต่อเรา
ใช่เหรอ
ใช่ติดต่อคือเรา
อันนี้เนี่ยอันนี้อะไรก็ไม่รู้ห่อสีทองโคตรยิ่งใหญ่อะ
ขนาดมโนรายังติดต่อเราเลยปกติแล้วมโนรานี่เขาไม่ได้อยู่ในเซเว่นนะ
จริงเหรอ
มั้ง
มี
แค่เป็นเซเว่นเราไง
<laughs> อ๋อเซเว่นเราที่แรก
โอ้ล่าสุดนะธุรกิจของเราแบบเริ่มที่จะพรั่งพรูแล้วนะครับเริ่มมีเลติดต่อมาไหนจะเถ้าแก่น้อยอีกเทสโต้
เจ้าใหญ่ๆ เจ้าใหญ่ซันไบก็มี
โอเต้โอ้โหขนาดป๊อกกี้ยังมาเลยแต่ทุกคนสังเกตไหมว่าที่นี่เนี่ยเราไม่รับเยลลี่เลยนอกจากไฮโยเจลลี่เพราะว่ามันเป็นเยลลี่ที่แบบอร่อยที่สุดแล้วเราควรจะแบบรับไหมอ่ะ
ถูกต้อง มัน มันจะไปรับอันอื่นได้ยังไง
ใช่นั่นสิ
โอ้
ไม่หน้าตามันแปลกจังวะ
มันคือเมกาโอลิง
โว้มันเหมือนเขาเก็บ พี อาร์ เลยนะเหมือนเลยนี่แหละครับธุรกิจเห็นไหมมันต่างกันไหมไซส์อ่ะ
โอ้
ไม่ต่างเลย
พอๆกันนะแต่ว่า
โอ
รสชาติเข้มข้น
้
โอ้โห
เปิดไม่ได้เลย
มันจะหนาแน่นอะไรขนาดนั้นน่ะ
เฮีย โอ้ย โอ้ไม่นะไม่
ลมหนาวอยู่อย่างนี้เซเว่นของเราก็จะขึ้นนะเว้ย
ที่นี่ไม่มีใครด่าเราหรอกอเมมันก็ไม่อยู่อเมจอมโหดด้วยมีนามสกุลแล้วแต่เหมือนไหม
เฮ้ยเหมือนมาก
เหมือนเลยไทโยเจลลี่เราเห็นไหม
ไม่มีใครเหมือน
ไม่ได้อยู่แล้ว โอ้ ทำไมคนเราต้องลดความอ้วนวะไม่จำเป็นเลยอ่ะ
นะถ้าเกิดผมเบื่อนี่แล้วผมผมทำยังไงได้บ้าง
เอาก็เปลี่ยนขนมแล้วก็โยนทิ้งไป กดแม่
อ้าว
เบื่อแล้วอ่ะ เนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงแต่พี่ซื้อมาเติมให้บอส
เท่าแก่น้อย ไม่กล้าตี
ออกไปแล้วอ้วนแน่เลยอ่ะ
ตาย
ผมอยู่กับน้องที่ชื่อก้าวใครก้าววะ
คนนี้ครับ
ไอ้ก้าวขอดูทรงผมเองดิ
เอ้ยดาวายุ
ไอ้ทรงผมมันเป็นอะไรอ่ะคุณ
เท่มากเลย
คุณนี่ปะ เกิดจากอะไรทำไมถึงทรงนี้มันเท่เหรอ
เออ
ไม่ครับผมไม่ได้บอกเขาไม่ได้ตัดตรงนี้เขาบอกว่าลุกขึ้นถอดเสื้อเลยเดี๋ยวเขาตัดให้ครับ
เย้
โอเค
เท่เลย
พี่หมูมีนี่อ่ะก้าวถือไว้
ครับ
ตามน้องทั้งสองคนเป็นเด็กปั่นจักรยานหน้าสตูดิโอเราวันนี้พี่เปิด 7-Eleven พี่เลี้ยงเองภายในหนึ่งนาทีหยิบอะไรได้เอาไปเลยเริ่ม
ไปไปแล้วเอาละไปของเราโอ้ยน้องหยิบแพ็คนึงเลยเอาหลุดแล้วหลุดแล้ว
ว่ามันจะเอาเต็นท์ไปแล้วเรากูจะใช้นอนเฮ้ย
เลยพี่
เอาไอติมอย่างเดียวเลยเหรออากาศมันร้อนอย่างนั้นเหรอ
ช่วงนี้หน้าร้อนใช่ไหมอย่าลืมน้ำนะ
อีกสามสิบวินาทีทำไมมันเร็วจังวะ
เออไอ้หนูเร็วหน่อยสิ
ไอ้หนูไอ้ที่ตกไม่นับนะเฮ้ยเองจะกินถึงปีหน้าเลยเหรอ
มีหน้าเลยครับ
มาคิดตังค์ได้หมดเวลาแล้วไหนดูซิ
โอ้โห ไอ้ก้าวเองเองเอาเต็นท์มาเลยเหรอ
เอามาดูเต็นท์เลยครับ
แต่ดูเหมือนว่าของปาล์มจะคุ้มกว่า เอาเป็นว่า อ่ะเอาไปซะแล้วปิดปากให้เกิดพี่เมย์มาบอกว่าพวกพี่ไม่ได้อยู่ในนี้โอเคไหมเอาไปเลย
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
เอาไปกิน
ร้อยเรียบร้อยหล่นนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามเลยหน่อยดิด้วยความเป็นเด็กถ้าเกิดคนเราเกิดมาชาติหนึ่งอ่ะมันอ้วนมันเป็นอะไรไหม
ขึ้นบันไดได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เอาไปกินฟรี
ครับ
ไปเดี๋ยวพี่เปิดประตูให้อยากให้พี่เมย์เห็นนะ
ค่อยๆเปิดนะไอ้บอล
เปิดยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวว่าจางเลย
อ้าวตารางเต้นเอาหายไปไหนอ่ะ ใครทำใครลบ ใคร ใครลบตารางอ่ะ
ไม่รู้นะคะ
เอาเอาเล่นแง่นะเจออัมนีแน่ ทำไมไม่รับ
อุ้ยชิบหายแล้วพี่เมย์โทรมา
อย่าอย่าอย่าไปรับนะเงียบ
นั่นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ทำไม่ได้ใช่ไหม
ๆไม่ได้
รับไปก็ไม่เนียน
รับไปเดี๋ยวก็รู้อีกว่าเราทำอะไรเดี๋ยวเราก็แบบตะกุกตะกักอ่ะ
ต้องพูดเบาๆแล้วเพราะตอนนี้พี่เมย์มาโอเค
มันจะอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า
เราอยู่ตรงนี้แหละปลอดภัยแล้วตามมานี่ก่อน
ไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้
ดูเหมือนพี่เมย์จะเริ่มตามหาเราแล้วแต่มันมีโอกาสน้อยมากที่เขาจะมาหาที่นี่เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นดินปกติเลยถ้าเขาเข้ามาสมมตินะผมต้องทำยังไงผมต้องลูกค้าจะเอาอะไรครับอย่างนี้เหรอมันไม่ได้บอส
ไม่รู้เอายังไงอ่ะ
บอกไว้ก่อนเหรอ
ไม่อ่าก็เออลูกลูกค้ามี all member ไหมนี่
ถ้าได้เพียงที่รอแล้วก็หวังว่าเขาอยากเข้ามาถ้าเข้ามาแต่ก็โดนด้วยนะบอกไว้ก่อน
ใครมันลบวะบิวเหรอบิวลบเหรอ
ไม่ได้ลบค่ะ
อ่ะแล้วเห็นอูไหม
ไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
อุ้ยอาอู แล้วที่บอกว่ากินไข่ต้มตอนเช้าล่ะอืมนั่นแง่กามีนะ
เรามีอุปกรณ์นี้ด้วยนะถ้าเราเปิดแล้วมันจะเป็นเสียงอย่างนี้ ว้าว
ไอ้ไอ้เครื่องนี้ที่เวลาคนแบบว่า
เข้าเซเว่น
เข้าเซเว่นมามันจะเตือนใช่ไหม
แน่แน่ สุดยอดด้านหน้าถ้าเกิดมีอเมมามันก็จะได้ยินเสียงแล้วก็จะรู้ตัวแต่เราก็หนีไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเราไว้นี่แหละ
เอออยู่นี่แหละ
แน่ เราต้องนอนที่นี่วันนี้
นอนด้วยเหรอ
อ้าวถ้าคุณขึ้นไปแล้วคุณเจออเมคุณจะกลายเป็นจำเลยนะ
โอ้ตายห่าแล้วเอ้า
ถ้ากินขนมตอนนี้ประหารชีวิตเลยนะ ว่านอนตรงไหนพี่นอนตรงนี้ดีกว่า
ผมนอนประมาณจุดกลางๆนี่แหละอยู่แถวๆนี้แหละผม
ที่นอนผม ง่ายๆเลยนะครับผมสามารถนอนอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามารถเปิดตู้ เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเย็นมากให้บอสดีมาก
มีมีมีไอเย็นออกมาด้วยอ่ะ
สบาย
แล้วก็ไม่น่าเห็นอ่ะ
มองไม่เห็นเลยเหรอ
ดีไหม
มันดีสุดๆไปเลยนะ
ยอดเลยใช่ไหมล่ะ
มองไม่เห็นเลยเลอะไอเย็นของข้า
ไม่เห็นน่ะ
ข้าเห็นนะข้าพาดูเห็นไหมเนี่ยมันเห็นชัดๆเลยโอ้
สุดยอด
มันเย็นขนาดนี้
งั้นผมเข้าไปนอนในตู้แช่ไอติมได้ไหม
เอาไอติมออกมาแล้วก็นอนได้นะเอาจริงๆแล้วนะ
อ๋อพูดเดี๋ยวไอติมจะละลายหมดเสียดายนะ
ช่างมันนี่มันเซเว่นของเราเอาออกมาเลย เราเอาไอติมมาแช่ในนี้เราก็จะหมดปัญหาไอติมละลายเราจะไปกินตอนไหนก็ได้ในนั้นก็จะกลายเป็นห้องนอนบอสบอสเข้าใจจริงไหมอ่ะโอ้มันยังแข็งอยู่เลยนะเนี่ย
มันเย็นมากเลยอ่ะผมว่าผมอาจจะแข็งตายได้แล้วผมเข้าไปอ่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตกูได้นอนในตู้ไอติม
เออดีว่ะ
เข้าไปเลยเดี๋ยวปิดให้เปิดอากาศนิดเดียวพอ
โอ้ได้อย่างนี้ดี
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะว้า ห้องนอนของบอสวันนี้ดูล้ำเป็นพิเศษเลยเพราะว่านอนอยู่ในห้องไอติม
ก็สามารถหยิบไอติมมากิน
โอ้โหเป็นไอเดียที่ดีสุด
ๆอยู่ได้ทั้งคืน
อ้าวอยู่บนตึกหรือเปล่า หรือว่าอยู่บนหลังคาโปรแกรมไดเอทมันหายไปไหนอ่ะเฮ้ยใครเป็นผมดินมะ อ้าวออกมาทาดีๆเลยพ่อไม่ให้ไดเอทก็ทำอย่างเงี้ยไม่กินข้าวแอบไปกินข้าวเอาที่ไหนหรือเปล่าข้าวต้มก็มีให้กินทำไมไม่กิน นิสัยไม่ดีเลย
ขนาดน้องๆขนมไปแล้วก็หมดไปแค่เชลฟ์เดียวนะครับอันนี้ก็อีกนิดหน่อยข้างบนยังเยอะอยู่ด้านบนก็ว้าวทำเป็นเล่นไปไฮโยเจลลี่ขายแทบจะไม่ออกเลยแต่หมดไปหนึ่งแพ็คนะครับฝั่งนี้ขนมยังเยอะอยู่เราสามารถตุนได้เป็นเดือนๆตัวนี้ก็ล่อยหลอแต่แรกแล้วนะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้ทำอาหารหรอกมันจะไหม้ บอสก็ดูถูกใจมากเลย กับข้าวกินไอติมตรงนั้นขนมตรงนี้ยังเยอะอยู่รวมไปถึงจริงๆแล้วมันมีตู้ไมโครเวฟด้วยนะมันมีกระทะมันมีทุกอย่างที่เราสามารถทำอาหารกินได้แต่เราก็ไม่ใช้ประโยชน์มันเลยว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย Slurpee โรยด้วยไฮโยเจลลี่คิดดูมันจะอร่อยขนาดไหนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอเราไม่ลดหรอกเราแจกฟรีนะโปรโมชั่นทุกอย่างมีครบจบในที่เดียวจ้าจึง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 จ้าจึงจึง
ถ้าไม่เจอนะ เจอดีแน่เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย มีคนอยู่ในนี้ มีคนอยู่ในนี้ได้ยินเปล่า เฮ้ยชัดมากแต่ว่าเราลองเบาๆเดี๋ยวเขาลุกตัว มันเป็นประตูเลยอะ เปิดได้ด้วย ได้แล้ว เฮ้ย
เปอร์เซ็นต์เหรอเราไม่ลดหรอกเราแจกฟรีนะโปรโมชั่นทุกอย่างมีครบ
อาอูอาอูเล่นแอมมี่อย่างนี้ใช่ไหมเจอดีแน่ตาย
จึงจึงจึงจ้าจึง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 จ้าจึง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 จ้าจึงจึงเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย